สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot เอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นพลังงานคลิป random ที่ต่อจากพลังงานของคลิปล่าสุดที่ไข่ลงให้คือมีพลังงานของการส่อง energy ของความคิดถึงที่เป็นพลังงานของ Do you miss me ทีนี้พลังงานตรงนี้เนี่ยจะมารันกันต่อที่พลังงานของ energy ของ Love Message อันนี้เป็น Love Message สำหรับ Ex นะคะ ก็คือคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยจะเน้นที่พลังงานของคนที่เป็นเก่าๆ คนที่รักคนเก่าๆอยู่ คนที่รอคนเก่าๆ พลังงานของรักที่เป็นอดีต หรือคนที่มีประเด็นกัน หรือว่าแบบรอกัน หรือคนที่หมายถึงกับว่าคุณยังต้องการให้คนเก่าๆเหล่านี้ในใจคุณกลับมา หรือว่ามีพลังงานของการส่อง energy บางอย่างว่าเขามีข้อความความรู้สึกสะท้อนมาอย่างไรนะคะ ก็มาดูพลังงานกันพลังงานเป็น random นะคะ ไข่ไม่ได้เจาะให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้างนะคะ ก็วันนี้ก็มาอัดคลิปเหมือนเดิม แล้วก็มีคนข้างหลัง มีตัวน้อยๆอยู่ข้างหลังตรงนี้ด้วย เหมือนกำลังจะร้องไห้ เพราะว่าเพิ่งตื่น เหมือนหิวนม <laughs> เหมือนหิวนม คือ <laughs> ดูสิ <laughs> กำลังร้องนะ โอเค เดี๋ยวมาดูพลังงานกันนะคะ ก็คือไข่จะใช้ไพ่เหมือนเดิม แล้วก็มีไพ่ข้อความ เดี๋ยวมาส่องกันว่าพลังงานของ Energy ตรงนี้ Love Message Ex Love ของพวกคุณในคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวส่องเปิดใจให้กว้างนะ มารับพลังงานบวกได้ มาส่องมาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ ใครที่ต้องการจะดูส่วนตัวทักมาที่ Line ID ของไข่ Line นี้ KHAIDOZ นะคะ เป็น Line ID ที่ไข่ใช้ส่วนตัว แล้วก็เป็น Line ID สำหรับดูดวงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกันนะคะมาส่องพลังงานของข้อความจากคนรักเก่าๆตรงนี้นะคะ ว่าเขามีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลองเวลาดูเนี่ยก็พยายามนึกถึงคนเหล่านั้นของพวกคุณนะคะ โดยเฉพาะคนที่มาดูคลิปนี้ที่แบบว่าเจาะจงเกี่ยวกับรักเก่าๆ คนเก่าๆ คนเหล่านั้นที่พวกคุณนึกถึงในการดูคลิปนี้ คนเก่าๆเขามีอะไรถึงพวกคุณบ้าง พลังงานความรักหรือข้อความความรักตรงนี้มีอะไรถึงพวกคุณบ้างมาดูซิข้อความความรักเก่า ข้อความคนรักเก่าๆตรงนี้ของพวกคุณ มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้าง โอ้ my god ว้าว พลังงานตรงนี้นะคะ ใครเปิดออกมาไพ่ตรงนี้มีเซตแบบนี้ มี heart to heart conversation การที่ใครบางคนตรงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่อยากจะสื่อสารต่อกันมากๆ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าอยากที่จะเหมือนแบบว่ามีอะไรบางอย่างที่ได้ connect กันได้ contact หรือว่าได้แบบสื่อสารได้พูดคุย หรือว่าได้เปิดอกเปิดใจอะไรอยู่ตรงนี้แหละ เพราะมันเป็นพลังงานของลักษณะเป็นไพ่ conversation แล้วก็ไพ่ heart to heart มันเหมือนคล้ายๆกับคนที่มีความเชื่อมโยงกันในเรื่องของความรู้สึกหรือใจที่แบบว่ามีความ connect กัน บางคนเป็นพลังงานของการที่รู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนใครบางคนที่เป็นคนที่มีความพิเศษต่อกันมากๆตรงที่ไพ่นี้เลย soulmate ค่ะ soulmate เพราะฉะนั้นมันจะมีคนเก่าๆตรงนี้แหละที่ใครบางคนเนี่ยรู้สึกว่าคนเนี้ยคนที่คุณนึกถึงที่ดูคลิปเนี้ยเนี่ยโดยเฉพาะ energy พวกเก่าๆตรงนี้นะคะ มีพลังงานของการที่รู้สึกว่าเป็นความเป็นแบบเป็นคนพิเศษ เป็นคนเป็นคู่กัน เป็นคนที่มีพลังงานของ soul connection อยู่ตรงนี้เป็นลักษณะของ spiritual part ที่รู้สึกว่าพิเศษต่อกันมากๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็พลังงานตรงนี้มีพลังงานลักษณะ finance and career ใครจะบอกว่าคู่บางคู่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นพลังงานของคนที่เป็นพลังงานอดีตต่อกันตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องปัจจัยอื่นๆ เข้ามาเป็นปัจจัย เป็น factor เป็นประเด็นในความรักได้เช่น ปัญหาในเรื่องของงานหรือเงิน หรืออาจจะมีพลังงานของใครบางคนตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณหรือใครบางคนก็ได้ที่ในช่วงชีวิตแบบนี้ ในช่วงชีวิตใกล้ๆคลิปเนี้ยพลังงานตรงนี้เป็น energy ของการที่ว่ามันมีพลังงานในเรื่องอื่นๆที่เข้ามาเด่นในชีวิต เช่น เรื่องของงาน เรื่องของเงิน หรือเรื่องปัจจัยอื่นในชีวิตที่สำคัญเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่เป็น issue ได้ หรือที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า โดยเฉพาะไพ่แบบนี้ถ้ามาขึ้นดูในการดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าไพ่ Finance and Career ขึ้นในไพ่รักเซตเนี้ยของการดูดวงส่วนตัวของใครก็ตามแต่พลังงานมันจะมีลักษณะที่ว่าคนบางคนตรงนี้เนี่ย energy ความรักของบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่เด่น อาจจะเป็นช่วงการงานการเงินที่มันเด่นมากกว่า นั่นเองมันจะมีบางคนที่มีลักษณะแบบนี้ได้ทีนี้พลังงานตรงนี้เนี่ยมี energy ลักษณะที่ว่ามันมีใครตรงนี้ที่รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งเป็นคนที่แบบว่าน่ารักน่าเอ็นดู หรือเหมือนคล้ายๆกับว่าใครจะใช้คำว่ามันจะมีความรักที่เป็นลักษณะที่แบบ ถ้าคุณไม่รู้สึกว่าคนคนนั้นแบบว่าเป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดู หรือว่าแบบเหมือนเป็นคู่รักที่มีความมุ้งมิ้งน่ารักต่อกัน หรือว่ามีความแบบเหมือนคล้ายๆกับใส่ใจหรือเป็นพลังงานแบบว่าลักษณะรู้สึกที่มันแบบพิเศษมากๆที่อยากจะเหมือนแบบ treat หรือว่าให้ความรักกับใคร เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆกับเราเห็นคนนี้ อย่างเช่น เวลาเรารู้สึกพิเศษหรือรู้สึกชอบใครมากๆ เราจะรู้สึกว่าเราอยากให้ความรักคนนี้จังเลย มันจะมีพลังงานแบบนี้ที่คุณอาจจะรู้สึกกับใครบางคน หรือว่าใครเหล่านั้นเขารู้สึกกับคุณแบบนี้เช่นเดียวกัน มันจะมีบางคนที่รู้สึกแบบนี้ได้นะคะ เพราะมันมีพลังงานไพ่ soulmate อยู่ในชาร์ตเซตนี้ด้วย ทีนี้มาดูพลังงานไพ่รวมตรงนี้สิว่า มีคนหลับอีกแล้ว มีคนเผลอหลับตรงนี้อีกแล้ว เลี้ยงง่ายค่ะไอเนเป็นเด็กเลี้ยงง่าย <laughs> แต่เวลาหิวก็คือร้องแบบ ร้องเหวี่ยงมากเป็นธรรมดา โอเค มาดูพลังงานของข้อความความรักนะคะ ข้อความความรักความรู้สึกตรงนี้ของคนที่เป็นคนเก่าๆตรงนี้ เขามีพลังงานอะไรมาถึงพวกคุณบ้าง พลังงานนี้เป็น vice versa ได้ เป็นพลังงานกลับได้นะคะ ดูพลังงานตรงนี้หน่อยสิข้อความความรักจากคนเก่าๆ โอ้ พลังงานตรงนี้ ข้อความจากคนรักเก่าๆตรงนี้เป็นพลังงานอย่างไรกันบ้างนะ พลังงานข้อความจากคนรักเก่าๆเป็นพลังงานอย่างไรบ้างนะ อ๋อ พลังงานข้อความจากคนรักเก่าๆในคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูซิ อือฮะ โอ้ ว้าว ว้าว ไพ่ค่อนข้าง คือไพ่ใหญ่อะขึ้นมา มีอยู่ใบเดียวเลย แต่เป็นใบเดียวที่ดีมาก แต่พลังงานไพ่เล็กประกอบเนี่ย มีความ hurt อยู่ในนี้ด้วยนะ มีความ hurt อยู่ในนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กลับมาในระหว่างคลิปนี้กันแล้วก็ตาม หรือจะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่ามี energy ที่ยังเป็นลักษณะที่เป็น ex หรืออดีตกันอยู่ในปัจจุบัน หรือเป็น ex หรืออดีตที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วอะไรแบบนี้ พลังงานนี้นะคะ ไพ่ตรงกลางขึ้นมา 5 ถ้วยเลยอะใบแรก 5 ถ้วย เพราะฉะนั้นไก่จะบอกเลยว่าไพ่ 5 ถ้วยเป็นพลังงานรักที่มีลักษณะของอดีตโดยตรง หรือคนที่มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามีความอะไรบางอย่างในใจที่ คนในอดีตที่ยังปล่อยวางหรือปล่อยผ่านจากคนเหล่านี้ไม่ได้ หรือเป็นพลังงานของความที่ว่ายังมองอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวในอดีต ยังมองสิ่งที่มันผ่านมาระหว่างตัวเราหรือระหว่างตัวเขาเรียกว่าระหว่างตัวเรากับเขาหรือระหว่าง พลังงานของ energy ของเรา ที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่ง ปัจจัยบางอย่างตรงนี้ไข่พอจะเข้าใจว่าทำไมบางคนตรงนี้มีพลังงานไพ่แบบนี้ เพราะว่าไข่เคยได้ไพ่ใบนี้กับตัวเอง <laughs> เมื่อประมาณช่วงชีวิตที่ไข่มีพลังงานที่เกี่ยวกับ ลักษณะช่วง separation หรือช่วงห่างกับสามีเนี่ยแหละค่ะ ก่อนหน้าที่จะกลับมาแล้วมาแต่งงานกันแบบทุกวันนี้มีลูกแบบทุกวันนี้ย้ายมาอยู่ด้วยกันแบบนี้เนี่ย คือเป็นพลังงานที่ไข่เคยได้ไพ่แบบนี้ของตัวเอง มันคือคนที่มีพลังงานที่ว่า คือมันมีเรื่องราวในอดีตอยู่ในใจ มันมีความรู้สึกที่คนคนเนี้ย มันคือคนที่แบบยังอยู่ในใจเราเสมอ หรือไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ มันคือไพ่5ถ้วยมันจะมี3ถ้วยอยู่ข้างหน้าค่ะ ที่ล้ม แต่มันจะมี2ถ้วยอยู่ข้างหลัง ซึ่ง2ถ้วยหมายถึงไพ่ soulmate หรือไพ่คู่รักนั่นเอง แต่มันจะมีพลังงานที่ว่าคนเหล่านี้คุณอาจจะต้องเจอพลังงานลักษณะที่ว่า อย่างเช่น third party รักที่มีห่างกันก่อน แล้วเหมือนกลับมา เพราะว่ามันเป็นอนาคต แต่มันยังไม่เห็นยังไม่เกิด แต่บางคนไพ่แบบนี้ในวันนี้เนี่ย อาจจะเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่ามีใครบางคนที่เกี่ยวข้องในลักษณะที่อดีตเนี่ย เหมือนคล้ายๆกับเป็นการกลับมาหรือกลับมาขอโอกาสอะไรแบบนี้ได้ พลังงานตรงนี้มีไพ่7เหรียญ เป็นคนบางคนที่รู้สึกมีความผูกพัน เป็นคนบางคนที่อาจจะมีพลังงานที่ว่าคนที่เป็นลักษณะอดีตในคลิปนี้น่ะ เป็นคนที่แบบรู้จักหรือมีความเกี่ยวข้องกันมานานในระดับหนึ่ง ไม่ได้เป็นคู่แบบปุบปับ แบบที่ว่าเหมือนแบบเฮ้ยเพิ่งรู้จักกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันจะมีความผูกพันหรือมีพลังงานลักษณะที่ว่าคนบางคนตรงนี้ โดยเฉพาะคนที่มีการกลับมา โดยเฉพาะคนลักษณะที่ว่ากลับมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ย มันจะมีคนที่รู้สึกว่า พยายามแบบดูซิว่ากลับมารอบนี้แล้วจะเป็นยังไง กลับมารอบนี้แล้วแบบเป็นเหมือนคล้ายๆกับการเช็คและการประเมินสถานการณ์ด้วยอะว่าแบบเฮ้ยกลับมาแล้วแบบยังไง เพราะว่าไพ่นี้มีแบบนี้แหละ มีไพ่นี้นะคะ มีเด็กถือถ้วยและอัศวินเหรียญ ไพ่นี้อาจจะหมายถึงตัวคุณเป็นคนธาตุน้ำก็ได้ เป็นกรกฎพิจิกมีนก็ได้ แล้วก็พลังงานบางคนอาจจะเป็นธาตุดินที่เป็นมังกรพฤษภกัน แต่ตรงนี้เนี่ยคนเหล่านั้นของคุณอาจจะเป็นคนธาตุดินหรือธาตุน้ำเหล่านี้ก็ได้นะ แต่อีกในนึงไพ่แบบนี้มันหมายถึงว่ามันมีใครที่กลับมาขอโอกาสหรืออยากจะมีโอกาสในการเข้ามาแบบที่ว่ายังมีความรักหรือยังมีความมั่นคงแฝงอยู่ในตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นไพ่ ถ้วย และก็ไพ่เหรียญด้วย โดยเฉพาะอัศวินถือเหรียญ ทีนี้ไพ่ตรงนี้5เหรียญ พลังงานตรงนี้มันมี energy ลักษณะที่ว่าคนบางคนตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของปัจจัยของการเงินนะคะ หรือความรักมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องการเงินหรือชีวิตในช่วงใกล้ๆแบบนี้คนตรงนี้เนี่ยอาจจะมีลักษณะของเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน เพราะไพ่เหรียญเป็นลักษณะของ energy ที่ถ้าเป็นในเรื่องของไพ่ที่ดูการเงินน่ะ5เหรียญเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเป็นในลักษณะของไพ่รวมๆในลักษณะไพ่รักแบบนี้ด้วย พลังงานตรงนี้เนี่ยมันจะมี energy ลักษณะที่ว่าคนบางคนที่มี energy ของความรักที่มันยังเป็นช่วงที่พลังงานมันยังเหมือนคล้ายๆกับว่า มันยังไม่สามารถที่จะ balance ได้มากพอ มันเลยทำให้มีพลังงานของการขาดช่องว่าง
เขาเรียกว่าหรือมี
หรือว่าการที่มีบางคนที่มีลักษณะของช่วงแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือน separate นั่นแหละ หรือเป็นช่วง time apart ที่เกิดขึ้น เพราะว่าไพ่แบบนี้มันคือการขาด balance การขาดสมดุลในความรัก การขาดการเหมือนคล้ายๆกับว่าช่วงจังหวะที่มันพอดีได้ ช่วงจังหวะที่มันลงตัวได้ แล้วไพ่ตรงนี้เป็นพลังงานของความคิดถึงหรือความเหมือนคล้ายๆกับว่า ไพ่ตรงนี้จริงๆแล้วมันจะมีบางคนที่รู้สึกว่าเหมือนแบบถ้าเป็นคู่กันที่แบบว่ามีความเกี่ยวข้องที่ตัดขาดกันแล้วยังเนี่ยมันจะมีลักษณะคู่บางคู่ตรงนี้ที่เหมือนคล้ายๆกับ ลึกๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนแค่ว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเราอยาก support คนเหล่านี้ด้วยเหมือนกันคนรักที่เรานึกถึงนะคะหรือบางคนตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่ว่าเขาอ่ะมีพลังงานที่ เขามีพลังงานแบบนี้สะท้อนมาถึงเราเช่นเดียวกันคือเหมือนแค่ว่าเป็นคู่ที่จริงๆแล้วไม่ว่าจะแบบว่าลำบากหรือว่ามีสถานการณ์อย่างไรอ่ะมันก็พร้อมที่เหมือนแบบว่าช่วยเหลือหรืออยากจะช่วยเหลืออาจจะเป็นพลังงานในช่วงคลิปนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้ในเซตต่อมาไพ่มีไพ่พลังงานมี4ดาบไพ่ดาบมีพลังงานค่อนข้างที่จะแบบอู้มากๆเลยอ่ะ นอกจาก4ดาบแล้วมีดาบอื่นอีกด้วยนะอ่ะเอามาพูดเลยแล้วกัน มันเป็นดาบอะเนาะ นี่ค่ะ มี4ดาบ มี3ดาบดูดิ3ดาบปักอกเลยปักใจ7ดาบด้วย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไข่จะบอกเลยว่ามันมีใครตรงนี้ที่เจอสถานการณ์ของคนที่เป็นอดีตต่อกันตรงนี้มีคนที่เจอลักษณะของ third party แน่ๆ หรือเป็นรักที่อกหักเสียใจคุณอาจจะทำใครตรงนี้เสียใจหรือใครบางคนทำคุณเสียใจมากๆอ่ะ แต่มันก็เป็นคนที่เหมือนแบบว่าเฮ้ยถึงแม้จะมีการทำให้เสียใจหรือมีการแบบจะวนเวียนยังไงก็ตาม แต่คนคนนี้ก็เป็นคนที่แบบว่าคุณไม่สามารถตัดความรู้สึกออกจากกันได้อย่างแน่นอน จริงๆค่ะ แล้วก็บางคนตรงนี้เนี่ย <laughs> มันมีพลังงานลักษณะที่ว่ามันมีความคิดถึงแฝงอยู่ตรงนี้พลังงานของบางคนตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นอดีตต่อกันหรือว่าเขาเรียกว่ามีความนิ่งนะคนบางคนในคลิปนี้เนี่ยคุณอาจจะนิ่งใส่ใครบางคนหรือใครบางคนอาจจะนิ่งสถานการณ์ของคุณกับใครบางคนอาจจะมีความนิ่งได้ นะคะแล้วก็มันจะมีทั้งบางคนมีความนิ่งแล้วบางคนตรงนี้มีพลังงานของการที่มีพลังงานลักษณะที่ว่าเหมือนแบบยังมีความรักความโหยหาต่อกันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีพลังงานของการที่ว่ามีโอกาสในลักษณะที่แบบขอโอกาสหรือพร้อมที่จะกลับเข้ามาในลักษณะที่ว่ากลับเข้ามาแบบที่แบบ ต้องดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เพราะว่าไพ่เนี่ยก็นอกจากจะมี เด็กถือถ้วยแล้วก็ยังจะมีอัศวินเหรียญแล้วเนี่ยมีไพ่นี้ด้วยคิงถ้วย คิงถ้วยเป็นพลังงานของกรกฎพิจิกมีนได้ค่ะตัวคุณอาจจะเป็นกรกฎพิจิกมีนหรือใครบางคนตรงนี้เป็นกรกฎพิจิกมีนแต่อีกนัยหนึ่งเนี่ยไพ่แบบนี้หมายถึงว่าคนที่มีความรักให้ใครบางคนมากๆนะแล้วก็จะบอกว่าไพ่แบบนี้หมายถึงคนที่มีความแบบว่าภูมิหลังในความรักมีความอกหักเสียใจมีปมในความรักหรือมีประเด็นในความรักมาอย่างน้อยไม่มากไม่ต่ำกว่า1ครั้ง นะคะไพ่แบบนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะหรือจะเป็นคนเหล่านั้นของคุณที่แบบว่า เขาอาจจะมีปมอะไรบางอย่างก็ได้ไม่ใช่แค่ตัวคุณอะไรแบบนี้แล้วไพ่นี้ใบสุดท้ายเป็นไพ่ใหญ่ Major Arcana ค่ะที่ไข่บอกขึ้นมาใบเดียวในเซตวันนี้ของคลิปนี้นะเป็น The World พลังงานตรงนี้เป็น energy ของการที่ว่ามันเหมือนคล้ายๆกับพลังงานสถานที่คลิปเนี้ย ไพ่แบบนี้มันคือพลังงานที่คนที่รู้สึกว่าคนที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบของใครบางคนคืออย่างเช่นคนที่รู้สึกว่ามีความสำคัญต่อกันตัดขาดกันได้ยากเป็นคนที่รู้สึกพิเศษหรือ connect กันมากๆเป็นคนที่รู้สึกว่าเหมือนเธอคือโลกของฉันฉันคือโลกของเธอเหมือนคล้ายๆกับ you are my world คนที่สำคัญ ต่อใครบางคนมากๆมันเลยเป็นภาษาอังกฤษประโยคนี้นะคะทีนี้พลังงานตรงนี้ค่อนข้าง intense ในคลิปนี้แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานลักษณะของการที่แบบว่าเป็นคนที่แบบ hurt ทำเขาเรียกว่า hurt feeling ของใครบางคนต่อกันมา หรือเป็นคนที่มีพลังงานลักษณะที่แบบว่า มีช่วงจังหวะที่แบบว่าไพ่เจ็ดดาบด้วยอ่ะเจ็ดดาบมันจะเป็นทั้งเจ็ดดาบสามดาบเลยเนี่ยมันจะเป็นพลังงานที่แบบว่าคนที่แบบอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังปกปิดหรือแบบ มีพลังงานบางอย่างในความรักที่แบบว่า บางคนตรงนี้อาจจะเหมือนแบบหายออกไปเพราะมีใครอะไรแบบนี้มี third party มีซ้อนมีอะไรแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะหรือแบบบางคนเป็นพลังงานลักษณะที่ว่าเหมือนแบบว่า บางทีอาจจะมีอะไรบางที่ไม่สามารถที่จะบอกอีกคนนึงได้หรือเป็นพลังงานที่มีการแบบปกปิดหรือปิดบังอะไรบางอย่างในเรื่องของความรู้สึกหรือความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งการเกี่ยวข้องกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งอื่นๆอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะทีนี้พลังงานตรงนี้เนี่ยมาดูไพ่นางฟ้าสิว่าไพ่นางฟ้าต้องการจะบอกอะไรบ้างกับคุณในคลิปนี้ นางฟ้ามีอะไรจะต้องการบอกคุณในคลิปนี้บ้างสำหรับ Love Message ของ ความรักเก่าๆคนรักเก่าๆในคลิปนี้นะคะของพวกคุณ Love Message ของ Ex Love ตรงนี้ Angel Answer มีพลังงานอะไรจะบอกพวกคุณบ้างนะคะมาดูกัน โอเค Perfect timing Perfect timing นะคะเป็นพลังงานของ energy ที่เป็นจังหวะที่ใช่เวลาที่ใช่ที่สุดเวลาที่ดีที่สุดเวลาที่ลงตัวที่สุดนะคะ แล้วก็ไพ่ตรงนี้เป็นพลังงานของ within the next few weeks ค่ะ พลังงานในช่วงไม่กี่สัปดาห์คือพลังงานตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เขาเรียกว่า energy ไม่กี่สัปดาห์หลังจากคลิปนี้ไป energy หลังจากเขาเรียกว่าไม่กี่สัปดาห์หลังจากคลิปนี้ไปอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เป็น perfect timing ของใครบางคนในคลิปนี้ได้แต่บางคนตรงนี้พลังงานแบบนี้อาจจะหมายถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่ใช่ที่ลงตัวสำหรับใครบางคนแล้วที่มีพลังงานของการที่มีใครที่วนเวียนและเป็นจังหวะที่ว่า คุณกับเขาเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องวนเวียนกันกลับมาแบบที่ว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้พลังงานตรงนี้นะคะ เป็นenergy ไพ่ถือว่ามีพลังงานที่ดีแฝงมากๆนะเพราะไพ่ไข่จะบอกเลยว่ายังไงพลังงานคลิปนี้ก็มีพลังงานของ energy soulmate connection อยู่ตรงนี้ค่ะ นะ มาดูพลังงานข้อความตรงนี้กันสิว่าข้อความตรงนี้จากคนเก่าๆตรงเนี้ย ไม่ว่าตอนนี้จะกลับมาหากัน ครั้งที่เท่าไหร่หรือกลับมาหากันแล้ว หรือเป็นพลังงานของการรอคอยหรือว่ามีประเด็นลักษณะอะไรก็ตามอยู่พลังงานตรงนี้ขอดูข้อความของคนเก่าๆตรงนี้หน่อยว่าเขามีข้อความอะไรบ้างถึงพวกคุณนะคะ ข้อความความรักจาก ex love หรือคนเก่าๆของพวกคุณมีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้าง นั่นแหละ ข้อความตรงนี้มีข้อความอะไรเก่าๆตรงนี้จากคนเก่าๆถึงพวกคุณบ้าง ว้าว ข้อความคนรักเก่าๆ ข้อความคนรักเก่าๆตรงนี้นะคะ เขามีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้าง ข้อความคนรักเก่าๆ โอเค ไพ่พลังงานสวย แต่ไข่จะบอกเลยว่าตรงนี้แน่นอนเลย โดยเฉพาะพวกไพ่ดาบอะค่ะ โดยเฉพาะ energy พวก3ดาบ 7ดาบอะบอกตรงๆเลยว่าไพ่เนี้ย ต้องการมาขยายความตรงที่ว่ามันคือพลังงานที่มีคาม่าบางอย่างแฝงในระหว่างคนทั้งคู่หรือแม้กระทั่งบุคคลเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับบาง energy ที่แบบนอกเหนือจากคุณด้วยนะคะหรือรวมถึงคาม่าของคุณระหว่างตัวเขากับตัวคุณ พลังงานนี้ karma is kicking my ass นะคะเป็นพลังงานของการที่มี energy ลักษณะของคาม่าเข้ามาเกี่ยวข้องในพลังงานคลิปนี้เขาเรียกว่าเป็นพลังงานของ energy ลักษณะเป็นกรรมกรรมเก่าก็ได้หรืออะไรก็ตามแต่ที่เกิดจากการกระทำแล้วส่งผล โดยเฉพาะกรรมที่เกิดจากการกระทำที่ไม่ดีไม่ถูกต้องหรือผิดศีลนั่นเอง พลังงานตรงนี้มีไพ่นี้ I feel your love around me constantly พลังงานคือความรักมากๆที่รู้สึกว่าเป็นความรักที่มันวนเวียนอยู่รอบๆกันตรงนี้แหละ เป็นใครบางคนตรงนี้ที่รู้สึกว่า อย่างเช่น ถ้าเป็นตัวคุณก็คือคุณจะรู้สึกถึงความมี connection บางอย่างพิเศษมาก ที่มันมีพลังงานที่เกี่ยวกับตัวคุณหรือตัวเขาอยู่ตรงนี้ พลังงานเขาเหล่านี้ก็สามารถมีพลังงานที่สะท้อนหรือสื่อมาถึงคุณได้ หรือมีความรู้สึกแบบนี้แฝงได้เช่นเดียวกันด้วย ทีนี้พลังงานในไพ่ตรงนี้ที่ไข่ปิดให้ มีไพ่นี้นะคะ Negative thoughts gets us no results คือจะบอกว่าพลังงานนี้ต้องการจะมาบอกหลายๆคนเลยว่า พลังงานในใบนี้ตรงๆเลยคือการคิดลบไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น ไม่ว่าคนเหล่านี้คุณจะเชื่อในพลังงานคลิปแต่ละคลิปของไข่มากน้อยแค่ไหน คุณจะมีพลังงานเชื่อในความรักมากน้อยแค่ไหน คุณจะมีพลังงานบวกในชีวิตความรักหรือชีวิตด้านอื่นมากน้อยแค่ไหน แต่ไข่ต้องการจะมาย้ำทุกคนเสมอว่าไพ่นี้ต้องการจะมาบอกว่า การคิดลบไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้น ถ้ามันมีเรื่องลบๆในชีวิตอยู่แล้ว ขออย่าให้มีความคิดลบหรือมีพลังงานลบในชีวิตอีกค่ะ เพราะมันจะยิ่งทำให้หลาย ๆ อย่างมัน worse มัน getting worse มันแย่ลงกว่าเดิม เพราะฉะนั้นขอให้เรามีพลังงาน energy บวก positive เข้าไว้ และเชื่อมั่น เชื่อมั่นในความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตรักว่าเราจะมีความสุขได้ เราจะมีคนที่สามารถที่จะมอบความรัก มอบความสุข มอบสิ่งดีๆ มอบพลังดีๆ ให้กันและกันได้ คุณจะต้องมีพลังงานที่เชื่อแบบนี้นะ เพราะว่าไข่จะบอกว่า ไข่มักจะยกเคสของตัวเองเสมอ เพราะมันก็เป็นชีวิตจริงอะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไข่ทำจริงๆ คือมันหมายความว่าถ้าไข่ไม่มีความเชื่อมั่นบางอย่างเนี่ย มันก็อาจจะไม่มาถึงจุดจุดนี้หรือวันนี้ที่ทุกคนในช่องหรือ หลาย ๆ ท่านที่ติดตามไข่มาตลอดอะก็คือจะรู้ได้ว่า คือในช่วงระยะ 1 ปีเศษๆที่ไข่ทำช่อง YouTube หรือดูดวงมา คือ มันเป็นจังหวะชีวิตที่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง big change มาก ๆ แบบที่ว่าเหมือนแบบมันไม่ได้นานเกินไป เพราะฉะนั้นไข่ถึงบอกว่าคนที่มี perfect timing ในความรักเนี่ย ถ้าคุณเป็น perfect timing จริง ๆอะทุกอย่างมันจะมีจัดสรรและมันจะมีการเกิดขึ้นโดยที่ว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้คาดไว้ก็ได้ค่ะ หรือมีอะไรบางอย่างที่เป็นปาฏิหาริย์หรือ miracle ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นขอให้มีความเชื่อหรือมีพลังงานบวกเข้าไว้นะ ดูสิ ไข่เริ่มจากการที่ว่า เมื่อปีก่อนไข่ยังโสดหรือยังมีความรักที่ยังลุ่มๆดอนๆอยู่เลย เมื่อประมาณต้นปีก่อนๆนู้น แล้วก็ปลายปี 2019 ตอนนี้ไข่ก็มาอยู่ในจุดนี้แล้วก็ ดูมีตัวน้อยๆนะคะ มีตัวน้อยๆ มานอนหลับกินนมอยู่ข้างๆตรงเนี้ย คือแบบอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ไข่ส่งพลังงานบวกให้เสมอ ถึงแม้ว่าเวลาอัดคลิปหรือเวลา entertain อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบมากมายเหมือนตอนช่วงโสด ตอนที่อัดคลิปอยู่ที่ช่องตัวเอง prop พร้อม แสงพร้อม ทุกอย่างพร้อม แต่ว่าเมื่อทุกอย่างลงตัวหรือว่าลูกโตกว่านี้ ไข่มีเวลามากกว่านี้เนี่ย ไข่ก็จะแบบมาแบบว่าจัดเต็มให้อีก เพราะว่า prop ก็ยังมีอยู่นะคะ บางอย่าง prop ก็ยังเอามาอยู่บางอย่างตรงนี้ แล้วก็ จะบอกว่า จริงๆเมื่อก่อนมีการแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าไข่แบบ entertain บางอย่าง หรือว่าบางทีไข่มีแบบเป็น ร้องเพลงให้ด้วย <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแบบถ้าเวลาแบบจังหวะได้หรืออะไรได้อย่างเงี้ย คือเดี๋ยวไข่ก็จะแบบจัดเต็มให้มากกว่านี้นะคะ โอเค เดี๋ยว คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวมาส่งพลังงานบวกในคลิปอื่นต่อจากนี้ให้อีกรอติดตามนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาจองคิวดวงส่วนตัว เพราะว่าช่วงแบบนี้จะได้คิวเร็วกว่าก่อนหน้านี้มากๆ เพราะว่าไข่เพิ่งรันคิวหลังคลอดด้วยนะคะ แล้วก็ไข่บอกตรงว่าไข่รับไม่ได้เยอะมากนะ รับจำกัดมากๆค่ะ แล้วก็ สำหรับทุกคนตรงนี้ไม่ว่าอย่างไงก็ตามไม่ว่าคุณจะมีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ยังไง ขอให้มีพลังงานบวกมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้ และเดี๋ยวจะเอาพลังงานบวกมาให้อีกนะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ ยังมีคนหลับอยู่เหมือนเดิม วันนี้เอเดนกับไข่มาส่งพลังงานบวกให้อีกนะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพที่นี่ตอนนี้ฝนตกนะคะ ขอให้ทุกคนมี energy ดีๆ ตลอดในชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย